ปัจจุบันอุตสาหกรรมการเกษตรไทยได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการทำการเกษตรมากขึ้น โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมข้าวที่มีการส่งออกเป็นอันดับต้นๆของประเทศ จำเป็นต้องมีการรักษาคุณภาพของข้าวให้เก็บได้นานโดยไม่มีแมลงมาทำลายคุณภาพข้าว โดยเฉพาะมอดข้าวซึ่งถือว่าเป็นปัญหาหลักๆที่โรงสีหรือผู้ประกอบการพบเจอเป็นประจำ จากปัญหาดังกล่าวคณะนักวิจัยจากสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จึงได้คิดค้นพัฒนาและผลิตเครื่องกำจัดมอดและไข่มอด โดยใช้คลื่นความถี่ที่ทำให้มอดและไข่มอดตาย ซึ่งไม่ใช้สารเคมีและไม่มีผลกระทบกับคุณภาพข้าว
ทางทีมวิจัยเองก็ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานี่ก็คือโดยการหลักการใช้คลื่นความถี่วิทยุนะครับในการกำจัดฆ่ามอด ข้าวแล้วก็ตัวไข่มอดนะครับ ซึ่งคลื่นความถี่วิทยุอันนี้นะคือไม่ส่งผลกระทบต่อ ข้าวนะครับ คือข้าวจะไม่ร้อนนะครับ คือคลื่นจะไปส่งผลกระทบเฉพาะมอดข้าวและก็ไข่ของมอดอย่างเดียวนะครับ คือเขาเรียกว่าเป็นหลักการไดเรกติกนะครับ คือสามารถให้ความร้อนเฉพาะอย่างที่มีการตอบสนองในแต่ละช่วงย่านความถี่นั้นๆนะครับ ซึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยีการออกแบบที่ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
สำหรับเครื่องกำจัดมอดและไข่มอดทางผู้วิจัยได้มีการใช้เทคโนโลยีการให้ความร้อนแบบไดอิเล็กทริกด้วยคลื่นความถี่วิทยุทำให้มอดข้าวและไข่มอดตาย ซึ่งสามารถเก็บข้าวได้นาน 6-1 ปีโดยไม่ใช้สารเคมีและไม่มีผลกระทบกับคุณภาพข้าว โดยเครื่องดังกล่าวสามารถทำงานได้ไม่น้อยกว่า 5 ตันต่อชั่วโมง
สำหรับหลักการทำงานของเครื่องกำจัดมอดและไข่มอดด้วยคลื่นความถี่วิทยุนะครับ ก็เขาเรียกว่าใช้หลักการให้ความร้อนนะครับโดยหลักการไดเรกติกนะครับ dielectric heating ก็คือมีลักษณะการให้ความร้อนเฉพาะวัสดุที่เราต้องการให้ความร้อนนะครับ ที่เรากำจัดมอดหรือฆ่ามอดเนี่ยเราก็คือ คลื่นความถี่ที่เราเลือกใช้เนี่ยเหมาะสมเฉพาะมอดข้าวเท่านั้น ครับซึ่งไม่ได้เหมาะสมกับตัวเมล็ดข้าว ดังนั้นเนี่ยความร้อนเนี่ยก็เลยไปส่งผลกระทบเฉพาะตัวมอดข้าวและไข่มอดทำให้มอดข้าวเนี่ยตายแล้วไข่ก็เกิดการฝ่อไม่เกิดการฟักเป็นตัวนะครับโดยหลักการที่เราใช้เนี่ยเรียกง่ายๆ ก็คือเป็นหลักการให้ความร้อนโดยไดเรกติกนะครับก็คือใช้คลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการกำจัดมอดและไข่มอดนะครับ
และนี่ถือเป็นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วยกำจัดมอดและไข่มอดในข้าวเปลือกแทนการใช้สารเคมี ช่วยยกระดับคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ข้าวไทยได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและอุตสาหกรรมการเกษตรของไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น